วันนี้พบกับครูโชคและครูโอเราวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการอันเดอร์วอลเลย์บอล อันเดอร์มือล่างการอันเดอร์วอลเลย์บอลมือล่างเริ่มเริ่มต้นเลยคือการอันเดอร์เดี่ยววิธีการอันเดอร์เดี่ยวของเราก็คือจะมีเท้านำเท้าตามโดยถนัดข้างไหน สมมุติว่าเราถนัดด้านขวาเราต้องเท้าซ้ายนำแขน แขนเหยียดตรงจับมือกำมือหลวมๆอ่าเหยียดตรงย่อลงเล็กน้อย นับหนึ่ง สอง สามแล้ว วิถีบอล ถ้าแขนเราตรงมันก็จะดิ่งเอาขึ้นไปแต่ถ้าแขนเราเป็นไงถ้าแขนเรา ทะแยงอ่ะขนานไม่ไม่ไม่ขนานกับพื้น วิถีบอลก็จะเป็นการส่งบอลไปฝั่งตรงข้าม
เริ่มจากง่ายไปหา ไปหายากนะครับ วิธีการก็คือโยนบอลให้ตรงๆนะครับ แล้วเราเริ่ม under ทีละหนึ่งครั้งสองครั้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่ะดู under หนึ่งครั้งก่อนนะครับ แล้วก็จับเพิ่มขึ้นไปหนึ่งครั้งสองครั้ง แล้วจับลองเพิ่มขึ้นไปถึงห้าครั้งลองดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ
การอันเดอร์แบบต่อเนื่อง
ต่ำ สูงนะครับต่ำสูงนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ